พอซักได้ปลาคอใหญ่มาแล้วเด้อบานนะ
เอาเงิน130บ่ค่ะ
โลเท่าไหร่ครับตอนนี้มันหลายราคาบ่
ราคานี่130ปลาคอใหญ่150
อ๋อเริ่มที่130 บาท สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันพุธครับ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันพุธครับบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐครับอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปรอเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย มาสายในจักหน่อยครับมื้อนี้ เมื่อคืนไป เลาะนอนดึกในจักหน่อยครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศย่ำ เช้าๆบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาขายครับ เพิ่นคือเว้าม่วน <laughs> ภาษาผู้ไทย ตัวนี้มีบักบวบบักแตงด้วยครับทางนี้
เอางามๆเด้อ เอางามไว้ก่อนนี่นี่กลางนั่นกลางนั่น
หาเราเมืองปลาโขงครับท่าน
แล้วก็สิมาให้นี่นี่
ปลาสดๆจากแม่น้ำโขง ปลาแขก็มี ปลาแขปลาโจกปลากด
ตันทางตันทาง
กล้วยคือหลายแท้มัน
เจ้าของโซนมาเองนี่
แม่เราคือเว้าว่าม่วนนะ <laughs> เพิ่นบอกอีหยังก็แม่นั่นนะภาษาหยังก็ผู้ไทยบ่ ภาษาผู้ไทยม่วนเนาะ เว้าม่วนเนาะ ภาษาผู้ไทยพี่น้องครับม่วนๆดอกเพิ่นเว้ากัน3 หวี
3 หวีนี่นั่น20 บาท
กล้วย3 หวี20โอ้ยแต่สะออนกล้วยยามนี่ <laughs> แม่ละ <laughs> มาสินักเด้แม่ละ <laughs> ขาสิออกเมื่อได้แม่จังซื้อกล้วย <laughs> มันหนักเด้อพี่น้องครับ3 หวีบางใหญ่20 บาทกล้วยราคาบ่แพง ตัวนี้ปลาเพิ่นคั่วให้แล้วครับ ตัวนี้สิแม่นปลาบึกใหญ่ เพิ่นตัดเพิ่นหั่นให้แล้ว ปลาบึกปลากดครับ ของกินยามเช้า มาแต่เช้าของแห้งสิหลายกว่านี้ครับผมมาสายในจังหน่อย ตอนนี้ก็เป็นพวกกระติบข้าว มีกระติบข้าวมีหวดมีมวย แบบนี้บ่เพิ่นว่าบ่ต้องซิก เอามวยหนึ่งบ่ต้องซิกเพิ่นว่า มันอิหยังน้อยเอา20 บาทแม่บัดนี้ เราเฮ็ดกล่องละ20เมื่อนั้นข่อยซื้อน้ำเรานี่นะ
เอาโลดเอาโลด
ตอนนี้กล่องละ20แม่น้อยปลายมันบ่บาทเนี่ย
แม่นหมากควายมันเอา
อุ้ยโผดโพ เอาไหมเฮา
เอาพี่น้องเอา ตำแซ่บ
บักทั่วนี่ละ
ตำแซ่บค่ะตำแซ่บ
เอาไปมันก็ได้มันก็คือกันนั่นแหละ
เอาตัวนี้ก็ได้ซ้ำมา20 บาท
ตัวนี้ก็2 มัดตัวนั้นก็3 มัด
เออเอาจังซี่แหละ
ถั่วแหล่ๆมันตำแซ่บ มันกรอบนะ
มันก็แซ่บเบิดนั่นล่ะแนวแหล่ๆนั่น
โอ้ย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ มาอุดหนุนแม่เราเด้อผลเราเฮ็ดบักหลายเด้อพี่น้องผลเบิ่งกอง20 บาทแม่
กองละ20 บาทเด้อพี่น้อง
โอ้ยจะแม่นคักแม่นแน่ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเองค่ะ เดี๋ยวแม่ก็มา คอนเสิร์ตฮอด6 ทุ่มขายเอง ไปรอบเดึกข่อยมาไปที่ ข่อยรอบเดึกข่อยบ่มาคอนเสิร์ตรอบเดึกข่อยมา
โอ้ยรอบเดึกได้ทีจักบ่รับคาดาไหน อันบ่ไปเบิ่ง
อยู่ทางไหนแม่หมอลำนั่นเว้าสู่ฟังนำแหน่
วันที่8
วันที่8บ่ครับ
มีนา
โอ้เกือบมอสงกรานต์พุ่น เดือนมีนาพุ่น
พยายามเขาตีกันเขาบ่ไปเนาะแต่หัวค่ำน่ะ
ศิลปินผู้ไทย
โอ้ สิได้มาซองอยู่ซั่น
มา
บ่วันที่8มีนาพุ่นแม่เราอะ ตัวนี้ผัก กาดเห็นผักหอม หมากผู้ บ่แม่นหมากครับอิหยังก็แล้วก็เอิ้นแก่นคูน แนวเขียวผู้เฒ่า อันแข็งๆแหน่จักหน่อย แม่เราว่าศิลปินผู้ไทยอิหยังบ่ ทางนี้ก็ผักโอ้ผักสดๆจากสวนสมผักก็มีเด้อครับ มีสมผักมีปลาร้า ปลาร้าปลาแดก ให้เลาะเบิ่งนำกัน มันแก้ว คือหัวเป็นตาหนึ่งแซ่บจ้ะ มันเราเฮ็ดถุงจักบาทแม่เศร้าบ่
จ้า20 บาท3 โล 50
3 กิโล 50 บาท โอ้ มันเขียวทงหน้าจักหน่อยก็แม่นมันโขงแล้วฮะ หน่อไม้ บักหอยอุ้ยบักหอยปังตัวนี้ บักหอยปังเด้อนะ
เจ้าจะไล่สดบ่หัน
ครับ ถุงเท่าใดครับเนี่ย
ข่อยเด้อ
80 บาทค่ะ
หน่อไม้เรา อยากบ่ล่ะ หน่อไม้ก็มีได้เนี่ย บักหอยปังหายากนะจักหน่อยเด้อครับบักหอยอันนี้ ทุกเหมือนจะมีแต่หอยเชอรี่ละหลาย หอยปังนี่บ่ค่อยมี แต่ว่าของเรานี่บักหอยปังนี่มันหายากนะ แม่เราได้เบียร์พักในพักมา ไปเดี๋ยวเลาะเข้าไปเบิ่งข้างในเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ
ไปเบิ่งอยู่ตอนนี้ มีที่อยู่บ่ อุ้ยสร้างว่า
บ่มีไปโลด
สมผัก บักถั่วส้มผัก ช่วงนี้กำลังขัน แซ่บแล้วเนาะ
ซิมบ่จ้าว่าแซ่บ
แม่เฮ็ดถุงเท่าใดแล้วเนี่ย
10 บาท
ถุงละ10สมผักเสียนบ่ สมผักเสียนสมผักบัว เห็นสมผักเป็นบ่ได้ แม่เรา
กินโลดล่ะ
มันก็ซ้ำสมผักกันล่ะแม่เรา <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังใส่อ่อมหนูเนาะขัวหนูเนาะ หนูบ่ทันมี ผักชีทางนี้ขี้ยางอ้อยไฟ
เอา10 บาทบ่
นี่ ขี้ยางโอ้ผักชีงามนะ ผิดแต่บ่มีหนูไปขัวใส่นะ ต้องไปหางหนูเขาก่อน รอบังครับผักกำลังมาหลายเด้อครับตลาดนี้ ส่วนหลายแล้วเพิ่นจะปลูกเองนะครับพี่น้องครับผัก ผักเรากำลังมาบักบวบหยังนั่นนะบวบเหลี่ยมบวบหยัง หน่อยๆเดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งก่อน พี่บักกระเจี๊ยบเขียวเจ้า กระเจี๊ยบเขียวบักถั่ว <laughs> เดี๋ยวแล้วไปเดี๋ยวย่างเบิ่งเพิ่นขายอิหยังครับอยู่ กลางทางเลย มันเพิ่นได้อิหยังโอ้แนวอัน ยา หรือว่าเพิ่นขายหยังขายช็อกขายยาฆ่ามดฆ่าแมงครับ ฮะ ข้าวเม่า แล้วห่อใบตองสาด หึ อิหยังล่ะนั่น
แนวดังไฟ
โอ้ยคือเฮ็ดเป็นหัวออดปอดเอ็ดแปดเลย เบิ่งให้ผมเบิ่งนำเนี่ย
จากละ 9 บาทจะไปดังแน่ ใช่เธอหลานเด้อ
โอ้ย แล้วขอดเป็นหัวตะเปาะตะแปะไว้ดีแท้ เบิดแล้วบ่อยู่เรือนเจ้า
ไปลองที่ล่ะ
เอาเนี่ย <laughs> แม่เราจะแม่นเราดู
อีหยังล่ะ
เราขอดขี้ยางให้ครับ
โอ้ย
ไปเฮ็ดดีไหมเนาะ
ปกติมันสิเป็นเส้นแนวจั่งซั้นเด้นั่น
แม่น
เราขอดให้เอาตะเปาะตะแปะเอาไปเอาไว้
เราเฮ็ดแล้วเรานั่งเราก็เขียนให้นำ
โอ้ย จะแม่นเพิ่นดูยังว่า
เอออันเท่าใดล่ะหั่นบาท
20 บาทนะ
พู้นเอ้ย
โอ้ยังยมเติมอยู่
ใส่เธอละอันเด้อ
เออใส่เทื่อละอัน
ครับ
จะบ่ใหม่มือ
เอาไปกินกับเราได้อยู่บ่พ่อเรา เอาไปยำแบบมันแทนบักฝรั่งบ่พ่อ บ่เบิดจักเทื่อดอก แนวอ้อยไฟขี้ยางครับขี้ยางที่ว่ามันติดอยู่ นำไอ้เมียดที่เฮากรีดนั่นนะร่องเมียดที่เฮากรีด หางงัวเล็บงัวตีนงัว หนังงัวก็มี หนังควายหนังควาย กล้วยทางนี้เพิ่นขายบ่แพงนะผมมามื้อนั้น เพิ่น <laughs> เราว่ามีแขวยำ แล้วได้ขมิ้นที่ต้นซื้อเป็นขมิ้นแกงเห็นบ่ ขมิ้นแกง ทางนี้จะเป็นผักครับผัก พี่น้องทางบ้านบึงเขียวเพิ่นปลูกมาขาย
เห็นแต่ไอ้กี้แล้วปลูกรอบ
แตงเศร้าจ้า
เอาบ่
เราได้
เอามาตำเอาหน่อยหนึ่งเนี่ย อันนี้จักถุงเนี่ย
เอาตาย
เลือกเบิ่งเอา เอาเมื่อตำ
ทำอีกอะ
หลายเดือนแล้วนะ
ถั่วก็ตำแตงก็ตำเอามาไว้ให้พ่อนำนะแล้วบ่มีหยังใส่ตู้
ที่มีแต่แนวตำแต่ว่าแนวกับแกล้ม
<laughs> กับแก้มบ่ทันมีหารอซื้อกระปูบัดนี้ ยามนี้กระปูแล้วมันแซ่บ
กับแกล้ม
ไปเลาะเบิ่งครับ แดดกำลังมา
กำลังฮ้อน
กำลังฮ้อนเลย
ว่านนี่ผัดหนาว
เมื่อก่อนนั้นฝนตกบ่ครับ
ตกหนาว มื้อนี้ฮ้อน
บักพริกผักหอมบ่มีแนวใส่เนาะ หาเบิ่งเอาเด้อสิเอาหยัง
แม่น
อ่อนซ้อนผักชีแหมผักชีงามงามเด้อพี่น้องครับพุ่นนะ
20 บาท
มะเขือเทศบ่มีบ่เอาบ่เฮา
จักบาท
หึ
จักบาท
ก็สิ20 บาทบ่ หึ มะเขือเทศผักชีผักบัวผักหอม ไปเดี๋ยวเลาะเบิ่งเขาก่อนพี่น้องครับเลาะ ผมพาเลาะพาส่องก่อน ช่วงนี้จะเป็นผักนี่โอ้ยผักกันจองแล้วไหม มางามแท้
ก็แล้วผักปังน่ะใส่น้ำหลังเด้อ
อันแม่เรามีหำเพียก ขมิ้นขึ้นขมิ้นขาว
ขมิ้นขาวเหลือง
ขมิ้นแข็งก็มี หึ เอาหยัง
บ่ได้ขาย
ผักปังจะเคยกินบ่
พอยังก็บ่ได้ขาย
แซ่บ แม่ <laughs> เราเอาไปออมใส่บักหอย <laughs> มันบ่เคยกินฮะ บ่มีบักหอย หาเลาะเบิ่งเลาะซื้อเอา ผักกันจองเพิ่นคือหลายกำละ5 บาท เอ้ยเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินนี่
ลวกกินกับ
กินบ่ละ5 บาทนะ ของเราเฮ็ดกำละ5ไหม5บ่ครับเนี่ย โอ้ยกำบักใหญ่นะ ผักกันจองครับ กำละ5 บาทก็กินเบิดบ่เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ได้อยู่บ่
เดี๋ยวสิบมันก็โพดมันหลาย
กินบ่ทันเนาะ
เรื่อย
<laughs> หาเหรียญให้พอเอา
เอาจ้ะ
เก็บ กำละ5ละ10มีแต่ผักสวนเด้อครับผักเพิ่นปลูกเองจักหน่อยแฮ่งสิออกหลาย ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนาะสิมาหลายเนาะครับผักเนาะ ช่วงนั้นเต็มเด้อครับแถวนี้สิมีแต่ผัก
มันหนึ่งจ้ามันก็หลายแล้ว
แล้วเห็นมัดบักใหญ่นึง ผักกันจองมัดละ5ถ้ายามผักก็สิผักเต็มเด้อครับซอยนี้ช่วงนี้ก็สิมาบ่ทันหลายเพิ่น บ่ทันได้เกี่ยวข้าวกันปานใดอยู่ ข้าวดอก็บ่ทันแล้วอยู่ฝนห่ำ มีฮอดกระสอบ กระสอบใส่ข้าวยามนี้กระสอบ กับตอกไปซั่นเด้อพี่น้องสิขายดีไหม โอ้แดดส่องแดดแยงตานะ เป็นจั่งใดน้อทางนี้ หมานบ่น้อครับทางนี้
โอ้ยหมานแน่อยู่ เหมาไก่
โอ้
หมานแน่อยู่
ครับ มันหมานแม่เรามีปลาดุกเด้อมื้อนี้
จ้าปลาดุกเนี่ย
เขาขายโลจั่งใดนี่แม่
โลละ80ไก่นั่นเอาเม็ดตัวละ100นั่น
เอาเครื่องโลนะครับ ซื้อมาไว้ให้พ่อ เรากินหมูบ่ได้ เครื่องโลแม่ก็ขายอยู่ตัวเนาะซื้อไปไว้ให้ผู้เฒ่าป่นนั่นนะ
แม่นเอาตัวใหญ่หรือตัวน้อย
เดี๋ยวตัวใหญ่ได้แม่ตัวใหญ่แฮง
เดี๋ยวเอาตัวซ้ำหนึ่งนั่นแหละแม่งามๆเลยครับผม
บ่หลายปีกเนาะ
โอ้รุ่น
พอดีเรา
คนละอันเนาะนี่เนาะ
ซ้ำนี่พอดีงามเลยปะ ตัวหนึ่งกับป่นได้บักหลาย
พอดีปนเทียนหนึง
ผู้เฒ่ากินหมูบ่ได้ซื้อหมูไปให้ยามใดอันจนเขียวเบิดเราบ่กินเราบ่มีเขียว
แม่นกินปลาละผู้เฒ่า
กิน แม่นครับ
เออมาบ่อยากไปนำเพิ่น
ห่วยมาเด้อ <laughs> แน่
แน่บ่ไปอีหลี บ่อยากไปอีหลี
ปลาดุกตัวพอดีงาม
บ่อยากไปอีหลี
โลเดียวเพราะว่าไม่ปลา คออยู่นั่นนะมันมี
เอา
อันนี้
กายแน่กายเพิ่นโลด
ไกลเนี่ยจักหน่อยแม่เราอะ เอ้า ว่าแม่นบ่มาปลาแต้ม
มาพ้อกันบ่เนาะ
มาพ้อกันละบาด
จ้า40 บาทจ้า
สไตล์ใช่บ้าน บ่วิ่งบ่อันนั้นตัวละมื้อนี้
ปกติอยู่
ปกติมากับไผครับเนี่ย
เอาโลเดียวบ่
มาไอ้อ้วนและ
เออ
โอ้เราไปทางไหนล่ะ
เออ
จะขึ้นยางไปใช้บ่
เออ
โอ้มากับไอ้เก่ง
เอาใหญ่หรือเอาน้อย
ครับ ไปป๋าไปรอทางพี่ผมพอแต่เขามาเด้นี่ หืมขิง หัวขิง ว่าแม่นแนวกินดอก ทางนี้จะเป็น ปลาโลด ปลาซิวอ้าว บ่รู้ตอนนี้โลเท่าใดบุ เป็นหยังยากบ่ ปลาโลดปลาซิวใหญ่ปลาแก้วงามๆ
ปลาแก้วก็มีครับ
ปลาแก้วก็มีปลาโลดตอนนี้เขาขายจักบาทครับเนี่ย
ว่ารถบอกขีดละ26 บาทโล 200
ขีดละ โลละ260 บาท มันโตใหญ่
แม่นมันมาแพง
ปลาโลดมันโตใหญ่
แม่นตัวใหญ่ตัวงามนะงวดนี้
งามอยู่ ครับ โลละ260เด้อครับเบิ่งโตมันโลดมันอ้วนๆโตบักใหญ่เลย มันก็ตามไส้มันเนาะ
แม่นเขาคัดใส่แล้วนะ
เขาคัดใส่มาให้ ใส่ปลาซิวปลาซิวจักบาทครับนะ
ปลาซิวตัวนี้50นี่20ค่ะเครื่องกิโล90 บาท
อ๋อ
ปลาแก้วบ่ค่ะ20 บาท50 100แม่
มีหลายราคาครับ ตามช่วงเวลาของมัน ปลาซิวมันขายอยู่โลละ180ประมาณนี้ครับมันว่าครึ่งกิโล 90 บาท อันเพิ่นได้แนวใหม่มาขายได้ไหมเนี่ย กระทงแข
ไหนเลือกได้
<laughs>
เอาอันไหนครับ มันให้ปลากินได้
ตอนค่ำนะครับมื้อแลง ลอยกระทง
เอาอะไรครับ
มีหลายแนวเลย มีฮอดรถ
ยอดรถ
<laughs> มีรถมีจระเข้เป็ดหน่อย
เป็ดละครับ
เออเพิ่นเลือกแดดงามเนาะ งามเลยล่ะเป็ดหน่อยเพิ่น
5 บาทครับ
25 บาท ตาหักเนาะ เป็ดตาหักคัก
จ้าเป็ดเลี้ยงตัวเดียว
<laughs> เป็ดมีตัวเดียว ยังซื้อไปให้เพิ่มบ่ งามอยู่แล้วเห็นงามอยู่ ตัวนี้บักหอยเดือแล้ว
นี่เดือเหลือสนั่นละอ้ายมื้อนี้
หมานแน่อยู่เนาะครับเนาะ
จ้า
ปกติเราสิมีเห็ดบดมานำเห็ดบดก็บ่มีมัน
เบิดแล้วค่ะเฮ็ดบด
เออเห็ดบดเราก็เบิด มีบักหอยเดือมี เอียน ปลาไหลปลาไหล ไปเดี๋ยวเลาะไปคุณครับตลาดก็ย่างอีกยาวเติบพี่น้องครับ ผมพาย่างซาๆได้มัน
โอ้ยจะเบิ่งสิมันละ70เลยนี่
เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งแนวแซ่บ ไอ้ของแซ่บ ตามฤดูกาลมันสิมาช่วงเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องอันนี้แม่นี่ ผักสะเดา เราลวกให้แล้วต้มให้แล้ว พร้อมกิน
มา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 
โอ้ยผักกระเดาแม่พี่น้องครับ กำลังมาตัวนี้ตัวแบบกระเดาสดเลย สะเดาสดๆเลยครับตัวนี้ กำลังเริ่มออก
แม่จักเทื่อตอนสิเกี่ยวเขาโอ้ย เขายังบ่มาแล้ววะ ศูนย์ท่านก็เบิ่นเด้อ
เอาแม่20 บาท
กำลังมีแนวแซ่บด้วยครับบ้านเฮา กระเดากำลังสะเดากำลังแบบกำลังหลาย
จ้าหรือหลาน
บ่ ขนมจีน
เจ้าบาทลูกเจ้าบาทไตปลากับพี่นะจ้าหน้าตัวหน้ายังก็เด้อเอาไปหลาแม่
10 บาท20 บาทเอาปะ
เอาลูกเอาเจ้าบาทลูกเจ้าบาทกินน้ำบ่ ไตปลาดิ
น้ำไตปลาเหรอเอาเลยเดี๋ยวจ้ะ
ไปหาหมอ
ชุดละ20 บาทขนมจีนเนาะ ถ้าบ่ใส่น้ำก็เอาไปตำซั่วก็ได้ตัว ซั่วข้าวปุ้น
อันนี้50 บาทจ้า หมูค่ะ
ดูเบิ่งว่าสิป่ะ
10 บาทจ้า
ปาดบาทเนี่ย
3 มื้อ 4 มื้อ
พอซักได้ปลาคอใหญ่มาแล้วเด้อบาทเนี่ย
เอารุ่น130บ่ค่ะ เอารุ่นหนึ่งบ่
โลเท่าไหร่ครับตอนนี้มันหลายราคาบ่
หลายราคานี่130ปลาคอใหญ่150
อ๋อเริ่มที่130 บาท130ฮอด150มาใหม่ได้ครับ จักหน่อยแฮงสิหลายเกี่ยวเข้าละ
แม่นจักหน่อยแฮงสิหลายอันนี้มัน
ตอนนี้มาใหม่ๆราคาก็สิยังสูงแหน่จักหน่อย ก็บ่ถือว่าแพงหรอกครับราคานี้ปลาคอตัวใหญ่ๆอ้วนๆงามๆ150 บาท ถ้าใส่น้อยลงมาก็อยู่130ราคาประมาณนี้ครับ ตันจุลูเลย หัวสั่นๆปลาคอห่านพอสักครับ
50 บาทค่ะพ่อ
ไปเดี๋ยวไปรอท่านพี่น้อง ปลาคอมันต้องเอาไปเผาอย่างเดียว แต่ปลาคอเฮาก็มีอยู่น้องสาเพิ่น ให้อาหารมันนี่ติ อู้แดดฮ้อนแดดแห้งเด้อพี่น้องครับ รอเขามาหอดกลางตลาดแล้วมื้อนี้ผมมาสายจังหน่อยครับมา กับผู้ใดก่อนกับแม่บ้าน ได้หยังบ่แน่ครับอุญุอะยะอยู่ คันมาคนเดียวนี่สิได้บ่หลายเพราะ มันบ่มีมือถือนะครับมือบ่ว่าง แต่ว่าถ้ามากับเพิ่นนั่นมีแต่แนวซื้อ
ส่วนตัว ในฉันได้อยู่ กับ เธอเป็นผู้ ต้องใส่ คนนี้ทุกคน โอ้จะดี ผู้ที่ คืนหน้ามน
แม่ค้าน้อยขายเห็ดบด แล้วคือเก่งแต่ละ <laughs> ขายของก็เป็น เห็ดบดป่าครับพู้นเพิ่นก็แม่นแล้วเพิ่น เห็ดบดป่ากำลังหลายครับตลาดเช้าวันพุธครับบ้านหนองผืออำเภอเขมราฐอุบลราชธานีแม่ค้าน้อยกำลังขายอยู่ กล่องเท่าใดบ่เพิ่นขายแม่ค้ากล่องละ20บ่ กล่องละ20 บาทครับเห็ด กระด้างเอาไปซุป ใส่งาใส่เส้นจักหน่อย แซ่บแม่เราวะ โอ้เก่งคัก หลาหน่อยขายเห็ด ถ้าแม่นลูกเฮานี่บ่เป็นแล้ว <laughs> ซิมได้เด้อเราสิว่าเด้ออ้วนขนาดตุปุยกพริกเรา หน่วยงาม <laughs> อ้วนคือบ่ขายมันนะเอาพริกเราสมบูรณ์ขนาดเลย <laughs> ว้าย คำละหน่วยเหรอครับมุมกับลาบเส้น ปลาเขื่อนครับทางนี้ชะโดแห้งก็มีปลาเกี่ยวแห้งก็มี แดดมาละ แดดมาแดดฮ้อนแล้วครับพี่น้องครับ ปื๊ดแต่แนวกินบ้านเฮา
มาเถอะนะต้มยาต้มยาเด้อ
แล้วมี
ปวดขาปวดขาซีมฟรีปวดเอวซีมได้
หัว ไปไหมเฮาลองดู <laughs> ปวดหัวเข่าเลยเด้อ เย็นเถิงหลายเมื่อคืน โอ้ยหมากแล้วไหม มีหมากแห้งหมากสด ยายบ่อยู่ถ้ายายยังอยู่นี่สิซื้อไปให้เพิ่นอยู่ มีเผือกมีบักอึ มีกล้วย เฮ็ดของหวานอีกบ่ พอละมันสิเป็นเบาหวาน <laughs> ปลาแก้วปลาตองปลา เวียนไฟหรือว่าปลาปากมุงหางแดงครับ ทางนี้ไม้กวาดแล้ว
นั่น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 ป้า
อันแนวคนขยันจังซื้อนะ ผู้ขี้คร้านก็บ่ซื้อครับไม้กวาด สุดตลาดแล้วพี่น้องครับผมมาสายนะจังหน่อยมันโอ้หมากไหวไหม พี่ มีกระติบข้าว มีหน่อหวาย ตัวนั้นหมากมัน จักบาทครับจานนึง
จานละ20
ซื้อไว้นะ เอาไปพอแล้วตำมึงดูแล้วสิตำบ่เลย ต้องใส่บะเขือคืนนำเด้เนาะ
ใส่บักเขือคืนใส่ข่า
ใส่ค่ะ
ใช่
ใส่บักเขือคืนใส่
อีหยังก็เป็นถุงบ่แม่นตำเด้นี่
อันนี้ออมอันนี้ออมไว้
โอ้ยออมไว้แซ่บก็ได้กระโดด
โอ้ออมหวาย ถุงจักบาทครับออมหวายนี่
30
ออมหวาย30จะเคยกินบ่
เคย
บ่เอาหมากมันเอาออมมันเนาะ
ว่า มากินบ่เป็น
<laughs> เอาออมมัน
เอาออมก็ได้จ้ะ
มันแบบขมๆที่เราเคยกินบ่
มันบ่ขมดอก
<laughs>
กินมันก็รู้ดอกสิ
ตัวนี้หมากมัน
มันบ่ขมดอกมันเฮ็ดจืด
หมากไว้ครับ เพิ่นบ่ตำสู่กินก็บ่ได้กินดอก
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ก็ตำขึ้นดีๆแล้วมุเจ้าก็ถ่ายรูปเอา
เพิ่นมักออมมัน ได้ออมมัน
ไปยามใดละได้กินแต่ออมเด้นำ
นี่แหละครับบรรยากาศตลาดเช้าครับวันพุธ บ้านหนองผือครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ
สองบ่